สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาอัปเดตนะครับผมก็อันนี้คือ System Architecture ของ EnGenius Fit นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่านะครับมีให้เลือกใช้ระบบ Management นะครับ ตั้งแต่ FitXpress นะครับที่เป็นเวอร์ชัน On Cloud นะครับ ซึ่งจะรองรับ device ได้ 30 ต่อ Network แล้วก็ได้สูงสุด 8 Network นะครับ จากนั้นก็จะมี FitCon นะครับสำหรับ Network ที่มีจำนวนอุปกรณ์เยอะๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องของตัว FitCon 2 ฟีเจอร์หลักๆ เลยนะครับผมนั่นก็คือตัว FitCon เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็จะรองรับนะครับการ add ตัว AP นะครับที่อยู่ต่างเน็ตต่างเราเตอร์นะครับ ก็คือบนต่าง site กันได้นะครับ ผมก็คือมา add ตัว MAC address นะครับของตัว Access Point นะครับลงบน Fit Controller ได้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับ FitCon เนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะมีตัว Cloud มาเพื่อที่จะ เป็นประตูเข้าไปสู่ตัวหน้า UI นะครับ ตอนนี้ตัว FitXpress นะครับสามารถที่จะ add device นะครับโดยการเพิ่มเจ้าตัว FitCon นะครับเข้าไปบน FitXpress ได้นะครับ ซึ่งการ access เข้ามาเนี่ยก็จะทำการ login เข้ามาที่ FitXpress นะครับที่ URL ของ FitXpress ก่อนนะครับ จากนั้นก็ เข้าไปมันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็น FitCon นะครับ แล้วเราก็ access เข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปก็สามารถจะ access เข้ามาที่ FitCon ได้เลยนะครับผมโดยที่เราก็จะไม่จำเป็นต้องไปทำ port forwarding อะไรต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามาที่ FitCon แล้วนะครับ เราก็จะมี FitXpress เป็นเหมือนเป็น portal สำหรับอุปกรณ์นะครับผม ซึ่ง สำคัญเลยนะครับตัว FitXpress นะครับ ไม่จำกัดจำนวนการเพิ่มตัว FitCon นะครับผมนั่นหมายความว่าเราจะมีกี่ site ก็ตามนะครับ2 site 3 site 100 site 500 site นะครับเราสามารถที่จะ add FitCon ขึ้นไปบน FitXpress ได้หมดเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับ SI นะครับที่ต้องการที่จะดูแล network ของลูกค้านะครับจำนวนมากๆนะครับผมก็ตัว FitXpress บวก FitCon ตัวนี้ก็น่าจะเข้ามา เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับผมส่วน network ที่ใหญ่กว่านั้นนะครับจะเป็น Virtual FitCon ที่จะเอาไปลงบน AWS Azure นะครับก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คงจะเหมาะสำหรับ Managed Service Provider นะครับผมที่จะรองรับ site หลาย ๆ site นะครับที่มี Access Point จำนวนมาก ๆ เป็นพันๆ Access Point ได้นะครับผมก็จะมีตัว Virtual Controller ให้เลือกใช้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว UI กันนะครับ แล้วก็ Sign in นะครับเข้าไป ครับก็ง่ายมากนะครับด้วย Google นะครับผม อันนี้ก็เป็น Network ที่นี่นะครับเปิบเรื่อง Network ถ้าเราต้องการจะ add FitCon นะครับ เราก็ Fit Controller นะครับผมเราก็ไปที่ตัว device นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม device นะครับ ตรงเนี้ยเราก็ใส่ serial number ของ FitCon ลงไปนะครับ จากนั้นมันก็จะโผล่มาที่ตรงนี้นะครับ เราก็กดที่ FitCon มันก็จะ list ตัว FitCon ที่เราดูแลอยู่ขึ้นมานะครับ วิธี access ก็ง่ายๆกด connect นะครับ มันก็จะใช้ admin หรือว่าตัว credential นะครับของที่เราล็อกอินบน Fit Express นะครับ แล้วมันก็จะ through เข้ามาที่ตัว FitCon เลยนะครับ Fit Controller เลยนะครับผมก็ config ทุกอย่างได้ตามปกตินะครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ตอนนี้ครับผมครับ